สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับผมวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณ
ดิฉันเอิร์ธสายสว่างค่ะ
กับรายการ I Like ครับรายการที่ทำให้คุณถูกใจเป็นคนทันสมัยและไม่ตกเทรนด์ในทุกๆด้านครับ
I like ค่ะ
วันนี้นะครับเรามีพิธีกรคือพี่เอิร์ธเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ที่จะมาพูดคุยกับเราพี่เอิร์ธจะพาเราไป click like ที่ไหนกันครับวันนี้
วันนี้เราก็จะมา click like กันที่โรงแรมวินเซอร์สวีทนะคะ อยู่ซอยสุขุมวิท 20 ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่นี่มีอะไรดีครับวันนี้
ที่นี่ก็มีห้องอาหารญี่ปุ่นนะคะห้องอาหาร
ครับ
youzen ค่ะอยู่ชั้นล่างของโรงแรมเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าไหมครับเชิญครับ
โอเคค่ะ
ครับและตอนนี้นะครับผมและพี่เอิร์ธก็มาอยู่กับคุณอดุลคุ้มราชนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการ ฝ่ายอาหารและเครื่องดื่มโรงแรมวินเซอร์สุขุมวิท 20 นะครับ ครับสวัสดีครับคุณอดุลครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมคุณโอ๊ตสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้โหนี่เรามาโรงแรมวินเซอร์สวีทสุขุมวิท 20 เลยนะครับก็รู้สึกว่ามีห้องอาหารญี่ปุ่นอันนี้โอ้โหน่าทานมากเลยนะครับก่อนอื่นนะครับต้องขออนุญาตถามคุณอดุลเลยว่าห้องอาหาร
ค่ะ
youzen เนี่ยชื่อก็เป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม
ครับ
แปลว่าอะไรครับ
จริงๆแล้วห้องอาหาร youzen เนี่ยถ้าเราแปลภาษาญี่ปุ่นคือเป็นลักษณะของมุมอร่อยนะฮะเป็นมุมอร่อยที่ทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะดังมากนะฮะ
เรามีอาหารอะไรหน้าตาอาหารญี่ปุ่นนี่แหละแต่ว่าหน้าตาก็ไม่เหมือนอาหารญี่ปุ่น 100% เท่าไหร่นะเป็นอาหารญี่ปุ่นประยุกต์เชิงยุโรปอะครับ
ครับ ใช่ครับจริงๆแล้วห้องอาหาร youzen ของเราเนี่ยลักษณะที่เราทำขึ้นมาเป็นลักษณะของกึ่ง Mix and Match หมายถึงว่าลักษณะเป็น fusion cuisine วัตถุดิบจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นของญี่ปุ่น 100% แต่เรามาผสมในเรื่องของพวกซอสหรือว่า
ครับ อ๋อ
ingredient ต่างๆหรือเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยกลับมาผสมกับเป็นไทยความเป็นไทยของมันอย่างเมนูตัวแรกที่อยากแนะนำวันนี้นะครับเป็นเมนูของ
ครับ
แซลมอนตาต้านะฮะ
มันคืออะไรครับ
ข้างในเนี่ยมันจะเป็นแซลมอนส่วนข้างนอกเนี่ยตรงซอสเนี่ยเป็นมายองเนสแล้วก็มีต้นหอมแล้วก็มี onion สับนะฮะให้รสชาติของมันเนี่ยให้มันกลมกลืนกับตัวเนื้อปลาแซลมอนนะครับ
อ๋อ
คุณอดุลคะจานที่สองเนี่ยเหมือนห่อหมกบ้านเราเนี่ยเหมือนอาหารไทยเป็นห่อหมกเนี่ย
ครับ
มันนี่มันอะไรคะ
จริงๆแล้วตรงนี้ถ้าเรามองจะให้คุณอะไรนะถ้าเรามองจริงๆเหมือนห่อหมกจริงๆแล้วแต่นี่เราเปลี่ยนในเรื่องของ ingredient ในตัวของเนื้อตัว
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงจริงๆแล้วข้างในมันจะเป็นลักษณะเป็น
ครับ
poach เนื้อหอยนะฮะข้างในข้างนอกเนี่ยเชฟเขาจะทำในลักษณะของเป็นไม้
เอามาป่นใช่ไหมคะเอามาป่น
ใช่ครับ แล้วก็ใใส่ได้มายองเนสที่ออกเป็นสีเหลืองๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีในเรื่องของไข่กุ้งตัวงา
อืม
ข้างใต้นี่เป็นข้าวเหนียวเหรอฮะ
ใช่ครับเป็นข้าวปั้นของ
อืมข้าวปั้น
ข้าวปั้น
ญี่ปุ่นที่เชฟเขาคิดในเรื่องของข้าวเหนียวข้าวปั้นของญี่ปุ่นออกมาเนี่ยเพราะว่าเราทานแล้วกลัวมันจะเลี่ยน
อือฮึ
ครับ
อืม
มันสามารถที่จะลดความเลี่ยนของตัวอาหารได้นะฮะ
ก็เป็นคำต่อคำไปเลยอืม
เป็นคำต่อคำเหมือนมะนาวบีบแล้วก็ต่างๆแล้วก็ทานกับข้าวไอ้
ครับ คราวนี้เมนูที่สามเนี่ยหน้าตาเหมือนขนมคุกๆอะไรสักอย่าง
ครับ
หรือข้าวปั้นแคลิฟอร์เนีย
อ่
อันนี้หน้า
อืม
า
ตามันเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าชื่อมันคืออะไรครับอันนี้
ครับอันนี้ก็คือคาลิเฟโรเหมือนกัน แต่ที่ทั้งนั้นเนี่ยเชฟเขาค่อนข้างจะเป็นพิถีพิถันทำให้ fresh แล้วสดออกมา
ครับ
อืม
เลยนะฮะ
อืม
คือด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นกากของเทมปุระซึ่งทำให้กรอบและหอมนะฮะ
อืม ครับ
ส่วนข้างในก็จะมีพวกไข่กุ้งเหมือนเดิมนะ แล้วก็มีมายองเนส
ครับ
แล้วก็มีตัวอะโวคาโดอยู่ด้านในนะดูแล้ว
อืมอะโวคาโดนี่สำคัญมากครับ
นะฮะแล้วก็ตัวสาหร่ายนะ ถ้าดูด้านข้างตรงจุดนี้นะฮะ
ครับ
คุณอดุลคะหลายจานและสามจานละ จานที่สี่ สวยงามมากดูเหมือนเรือนะ ดูเหมือนเรือนะ
<laughs> ครับ
ใช่ใช่
ดูสิการตกแต่งเขาสวยงามมากเลย
ครับ
นี่มันเป็นอะไรฮะชื่ออะไรฮะ
อันนี้เป็นเขาเราเรียกว่า Inari Delight ฮะเป็น signature ของ
อืม
youzen โดยเฉพาะเลย
อ๋
อืม
ถ้าเรามองแล้วตัวตรงจุดเนี้ยข้างในเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเหมือนลักษณะเอาวัตถุดิบไป
อ
marinate ซึ่งตัวซอสของมันเนี่ยออกรสเปรี้ยวๆหวานๆอยู่ข้างในเผ็ดนิดๆหนึ่งนะฮะเหมือนเรา
อืม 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 อืม
ครับ
ยำสลัดบ้านเราเหมือนอะไร
อืม โอ้
ต่างๆพวกนี้นะฮะอันนี้เป็นเมนูสุดท้ายแล้วนะคุณเอิร์ธครับแล้วก็
อืม
ฮะ
ดรครับ
ครับ
อันนี้เมนูเนี่ยซึ่งเราทำกับเชฟเนี่ยค่อนข้างจะพิเศษมากนะฮะ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
เป็นใน mix ซาซิมิสลัดฮะซึ่ง
อ๋อเป็นสลัด
อืม
เป็นสลัดขึ้นมา
ด้วย
ซอส
มีซอสออกอมเปรี้ยวหวานๆรสชาติสำหรับผู้หญิงนะฮะในส่วนของตัวผักเนี่ยซึ่งเรากำลังที่จะ launch ในเรื่องของพวก organic
ครับ อ๋อ
farm vegetable ที่เรามีที่จังหวัด
ครับ
อืม
ราชบุรีอยู่ตอนนี้ณตอนนี้นะฮะตัวอาหารก็ยังมีเรื่องของพวกปูอัดนะฮะแล้วก็ปลาทูน่าแล้วก็ตัวแซลมอนแล้วก็มีตัวที่เพิ่มสำหรับผู้หญิงมีปลาดิบนะฮะซึ่งเพิ่มรสชาติให้ตัวในเรื่องของตัวแป้งกรอบๆอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม มีปลาดิบ
อืม
อืม
ซึ่งเราเป็นลักษณะของที่เชฟเขาทำขึ้นมาพิเศษมากๆ
ครับ ครับหลังจากที่เราได้รับประทานอาหารครบทั้ง5เมนูเนี่ยนะครับทางทีมก็มีมติเป็นเอกฉันท์เลยนะครับว่าหอยแมลงภู่อบมายองเนสอันนี้นะครับเป็นเมนูที่ต้องขอกดไลค์ให้เลยนะครับ
เราก็ได้ทานมาหมดแล้วนะ
ครับ
รสชาติก็สุดยอดอยากถามคุณอดุลว่าสำหรับผู้ที่ชมรายการ I Like นี่นะคุณอดุลเนี่ยจะลดให้สักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ครับ
โอเคผมคิดว่า 50% ดีกว่าของรายการ iLike นะฮะจริงๆแล้วที่บอกว่าลด 50% เนี่ยขอให้เป็น ตอนค่ำคืนนะฮะซึ่งจะลดถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะฮะ
เป็นบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมคะ
เป็นบุฟเฟ่ต์ฮะแล้วก็ยังมีอาหารที่สามารถที่ลูกค้าจะสั่งได้ที่เราแนะนำอยู่ที่เราทานอยู่ตอนนี้นะครับผม
ค่ะ
ผมเรียกว่าคุ้มมากเลยนะครับ 50% ที่
คุ้มมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
โรงแรมวินเซอร์สุขุมวิท
นี่ ครับ
20 แห่งนี้นี่เองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับรายการ iLike ต้องขอขอบคุณคุณอดุลคุ้มราชนะครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายอาหารและเครื่องดื่มโรงแรมวินเซอร์สุขุมวิท 20 มาในที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
พักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วกลับมาช่วงหน้า Social News ครับ
การเงินเป็นเรื่องสำคัญ ต้องอยู่ในมือที่รู้จริง มืออาชีพที่ทำให้สินทรัพย์ งอกเงยไม่สิ้นสุด พร้อมๆกับสิทธิพิเศษที่ผมได้รับ ผมพบแล้ว คนดูแล แล้วการเดินทางของผมก็ได้มาพบกับจุดหมาย SCB First Privilege Banking
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase 2 เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ร่วมสนับสนุนโดย ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา GM Biz ครบทุกแง่มุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือน ในทุกที่ที่มีธุรกิจ
กลับเข้ามาสู่ช่วง Social News นะครับ เรื่องสังคมเด่นๆ ที่จะต้องกดไลค์กันครับ
ไลค์ค่ะ
ครับพี่เอิร์ธครับ เรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องแว่นตา
โอ้โฮ
คนเราเนี่ยนะครับมีปัญหาสายตาก็ต้องใส่แว่นใช่ไหมครับแต่จริงๆ
ใช่ค่ะ
ภารกิจอีกอย่างหนึ่งของแว่นคือช่วยเสริมบุคลิกภาพได้ด้วย
ใช่ค่ะคนเราต้องหาเลือกแว่นที่เข้ากับบุคลิกตัวเองหน้าตาของตัวเองนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ดูดีขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
อืม
ก็ตอนนี้นะครับทางบริษัทบันเดสซาลินีซึ่งเป็นแว่นตาชั้นนำของเยอรมันเลยนะครับ ได้มาแสดงในงานด้วย
มาเปิดตัว
มาเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ๆของเขาเลยนะครับ
อือฮึ แล้วก็มีเหล่าเซเลบริตี้เข้ามาร่วมงานมากมาย
มากัน ใช่มากันเยอะมากันแยะเลยแต่เดี๋ยวเราไปชมเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปเลยครับ
เมื่อไม่นานมานี้บริษัทโรเดนสต็อกเอเชียจำกัดและบริษัทโรเดนสต็อกประเทศไทยจำกัด ผู้ชำนาญในธุรกิจอุตสาหกรรมเลนส์และกรอบแว่นตาชั้นนำจากประเทศเยอรมนีได้เปิดตัวคอลเลคชันใหม่ งานนี้บรรดาเซเลบริตี้คนดังจึงไม่พลาดที่จะพร้อมใจการสวมแว่นตาในดีไซน์ที่ตนเองชื่นชอบ มาประชันกันในงานเปิดตัวแว่นตาแฟชั่นจากเยอรมนีบันเดซาลินีไม่ว่าจะเป็นดรกิติกาคงสมพงศ์คุณอาริรัตน์กิษณสมิทคุณนุชนาระวีแสงศูนย์คุณพนินาถแย้มเพกาและท่านอื่นๆอีกมากมาย โดยงานนี้ยังมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินวงไทเทเนียม ที่มามอบความสนุกกับดนตรีเร้าใจสไตล์ฮิปฮอปกันอีกด้วยค่ะ
Product ตัวนี้เป็น new collection ของทาง Baldessarini นะคะ ที่เรานำเข้ามาใหม่เลย แล้วก็ ความโดดเด่นของมันเนี่ยคือแน่นอนมันเป็นเรื่องของแบรนด์แฟชั่นดีไซน์โดดเด่นมาก แล้วก็เป็นดีไซน์ที่บวกกับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพด้วยตัววัตถุดิบเองเนี่ยมีคุณภาพมาก เพราะฉะนั้นเวลาสวมใส่ตัว Bardesalini ตัวนี้เนี่ยมันนอกจากจะได้ความสวยความเท่แล้วเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของความสบายในเรื่องการสวมใส่ด้วย ตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์ของคอลเลกชัน 2013 นะคะ ตัวนี้เป็นผลิตจาก stainless steel อย่างดี แล้วก็โดดเด่นในเรื่องดีไซน์จะเป็น aviator design นะคะ ซึ่งตรงนี้มันเกาะกลุ่มแฟชั่นอยู่แล้ว แล้วก็สวมใส่สบายเนื่องจากน้ำหนักเบา มีขาสีขาวนะคะ ซึ่งค่อนข้างโดดเด่นกว่าแบรนด์แฟชั่นอื่น ๆ ที่ผลิตกันทั่วไป จะมีช็อปอยู่ทั่วกรุงเทพนะคะ 15 ช็อป แล้วก็ช็อปเหล่านี้เนี่ยจะเป็นช็อปที่มีเรียกว่าเป็นร้านระดับหรูหราทั้งนั้นนะคะ ก็ สามารถหาได้ตามห้างดังค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Central World Central ลาดพร้าวสยามเซ็นเตอร์ สยามพารากอน และอื่น ๆ ค่ะ
ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-326-1419-21 ค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงประเพณีวัฒนธรรมชาวจีนนะคะ ต้องนึกถึงคนนี้เลย คุณจิตราก่อนนันทเกียรติเลยค่ะ
ใช่ครับ คุณจิตรานี่เก่งมากเรื่องประเพณีวัฒนธรรม
อืม
แล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมอันหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของอาหาร
อ๋อ
นะครับ ห้องอาหารหยวนโรงแรมมิเลเนียมฮิลตันคลองสานเนี่ยก็เลยเชิญคุณจิตราก่อนนันทเกียรติเนี่ยนะครับ
อืม อืม
มาเสวนากับผู้ชมผู้ชิมอาหารรายการโดยเฉพาะเลยนะครับ กับของมิเลเนียมฮิลตันห้องอาหารหยวนนี้เองครับ
ค่ะ
จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงห้องอาหารจีนที่มีบรรยากาศดีก็คงจะได้ยินห้องอาหารจีนหยวน ห้องอาหารจีนร่วมสมัยของโรงแรมมิเลเนียมฮิลตันกรุงเทพ และครั้งนี้ถือว่าพิเศษมากจริงๆ ที่ทางห้องอาหารได้เชิญคุณจิตราก่อนนันทเกียรติ กูรูที่มีความรู้ด้านวัฒนธรรมจีน ที่มาพูดคุยแบบส่วนตัวและเป็นกันเอง โดยจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของชาวจีน ความรู้ต่างๆ รวมถึงการไหว้เจ้า การแก้ปีชง และเกี่ยวกับโชคลาภต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปสักการะณวัดต่างๆในประเทศฮ่องกงเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังได้อิ่มอร่อยกับเมนูอาหารจีนจานเด่นสไตล์ฮ่องกง ปรุงกันให้เห็นทุกขั้นตอน ด้วยครัวที่ออกแบบมาพิเศษให้มีลักษณะเปิดโล่ง โดยเชฟผู้มากประสบการณ์ชาวฮ่องกง เฉินชินชอย การันตีความอร่อยโดยคุณจิตตาอีกด้วยค่ะ
คือพี่เนี่ยเก็บข้อมูลมานานตั้งแต่อายุยังไม่ 30อ่ะตอนนี้ 56 56 นะคะ มันก็ 20 กว่าปีแล้ว เก็บไปเก็บมามันก็ต้องเก็บที่มันยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้น เรื่องที่ยากน่าจะเป็นเรื่องของศาลเจ้าการไหว้เจ้า มันก็ค่อยๆเก็บจนเฮ้ย ธรรมเนียมมันหายไปเยอะ ถึงต้องบินไปเก็บที่ฮ่องกงไง เพราะฮ่องกงเนี่ยเขายังพูดจีนอาหารยังอ่านจีน ยังมีความเขาเรียกว่าคงความดั้งเดิมของขนบธรรมเนียมประเพณีอยู่ แล้วก็ค่อยๆเก็บแล้วค่อยๆมาต่อจิ๊กซอว์แล้วก็อ๋อ อย่างคนไทยจีนในไทยเนี่ยตรุษจีนจะต้องไหว้ไทสวยเอี๊ยะแต่ไทสวยเอี๊ยะเราไม่ครบ60องค์แล้วก็ค่อยๆเก็บอ๋อมันมีธรรมเนียมมากขึ้นอ๋อทำไมคนจีนเนี่ยต้องไหว้เจ้าตลอดปีคนไทยลูกจีนในไทยมักจะคิดว่าไหว้เจ้าไปไหว้ไทสวยเอี๊ยะไหว้แก้ชงช่วงตรุษจีนเนี่ยก็จบแล้ว อย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะเราก็พบว่า ค่อยๆเก็บข้อมูลมาก็อยากมาเล่าสู่กันฟัง
กิจกรรมในวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณจิตราก่อนันทเกียรตินะคะมาพูดให้เราฟังในเรื่องของวัฒนธรรมจีนนะคะความแตกต่างของอาหารฮ่องกง ที่เป็นขนานแท้นะคะกับอาหารจีนทั่วๆไปนะคะรวมไปถึงเคล็ดลับการไหว้เจ้านะคะซึ่งเราก็ได้เชิญคุณจิตราก่อนันทเกียรตินะคะกลับมา บรรยายให้เราฟังเนี่ยถึง3ครั้งนะคะทุกวันเสาร์สิ้นเดือนนะคะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมมิถุนายนแล้วก็กรกฎาคมค่ะในมื้อกลางวันนะคะเราก็มีดิ่มซำ all you can eat นะคะหรือเรียกง่ายๆคือ อิ่มไม่อั้นนะคะในรูปแบบของดิ่มซำรวมไปถึงของย่างต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเป็ดย่างหมูแดงข้าวผัดรวมถึงขนมหวานก็ราคาต่อท่านเนี่ยแค่999 บาทนะคะแล้วก็ในช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้มาร่วมลองชิมอาหารที่ร้านหยวนโรงแรมมิเลเนียมฮิลตันกรุงเทพค่ะ
พิเศษสุดๆท่านผู้ชมยังได้พูดคุยกับคุณจิตรา ที่จะมาไขคำตอบในเรื่องการแก้ปีชงที่ดีในวันที่ 13 มิถุนายนนี้ เวลา 13 นาฬิกาและในเรื่องของการไหว้เจ้าอย่างไรให้โชคดี ในวันที่ 18 กรกฎาคมนี้ เวลา 13 นาฬิกาด้วยค่ะ
พักกันสักครู่ครับ กลับมาในช่วงหน้า I Like Thailand ครับ
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase 2 เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
I Like รายการที่จะทำให้คุณถูกใจ เป็นคนทันสมัยและไม่ตกเทรนด์ในทุกด้าน กับ Avasada ปกมนตรี และดรวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณ ทุกวันอาทิตย์เวลา 17:30 น.ทาง TNN 24
ร่วมสนับสนุนโดย ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา GM นิตยสารสำหรับผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดตลอด 25 ปี ครบเครื่องเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ
กลับเข้ามาสู่ช่วง I Like Thailand ครับพี่เอิร์ธครับพี่เอิร์ธชอบไปเที่ยวที่ไหนบ้างไหมครับ
ที่ไหนก็ได้ค่ะขอให้เป็นประเทศไทยก็แล้วกัน
อ๋อเรียกว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็คงภูมิใจแน่เลยนะครับที่มีประชากรที่ชอบไปเที่ยวเมืองไทยนะครับเพราะเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าอาทิตย์นี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะพาเราไปไหนกันครับ
แน่นอนค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลับมาอีกครั้งกับมหกรรมท่องเที่ยวสุดยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปี กับเทศกาลเที่ยวเมืองไทยปี 2556 ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุม และนิทรรศการองค์การมหาชน หรือสสปน.จัดขึ้น เพื่อสร้างความรู้ความเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ในแต่ละภูมิภาค รวมทั้งกระตุ้นและส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวภายในประเทศ ภายใต้แนวคิด หลงรักประเทศไทยและไทยเป็นศูนย์กลางตลาดท่องเที่ยว AEC +6 โดยเนรมิตพื้นที่ 60,000 ตารางเมตรของอาคาร Challenger 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี รวมสินค้าบริการท่องเที่ยวไว้อย่างครบครัน พร้อมโปรโมชั่นราคาโดนใจ อาทิ แพ็กเกจท่องเที่ยว ที่พัก โรงแรม รีสอร์ท บริษัทนำเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ไม่เพียงเท่านั้นยังเอาใจนักชิมกับเมนูอาหารไทยขึ้นชื่อจากทุกภูมิภาค รับรองว่างานนี้คุ้มค่าอย่างไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งงานจะจัดขึ้นเพียง 5 วัน ระหว่างวันที่ 5-9 มิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาเท่านั้น คนรักการท่องเที่ยวและนักชิมจึงไม่ควรพลาดงานดีๆแบบนี้ค่ะ ทั้งนี้ยังเตรียมนิทรรศการสอดรับกับแนวคิด หลงรักประเทศไทย ตื่นตาตื่นใจไปกับสถานที่ท่องเที่ยวเด่นดังใน 5 ภูมิภาค พร้อมชมคอนเสิร์ตและการแสดงแสงสีเสียงอลังการ จากศิลปินนักร้องชื่อดังหลากหลายแนว ที่เตรียมมามอบความสนุกให้ผู้ร่วมงานตลอด 5 วัน อาทิแอดคาราบาว ลูกว่าพิจิกาออสคิริบูล ป๊อปปองกูล และฮันเดอะสตาร์เป็นต้น เทศกาลเที่ยวเมืองไทยปี 2556 ยังคืนกำไรให้ผู้ร่วมงานด้วยการจัดแคมเปญลุ้นรางวัลใหญ่ เที่ยวฟรีมีจริง ให้ทุกท่านได้ร่วมลุ้นรางวัลใหญ่ถึง 3 ชั้น รวมมูลค่ากว่า 500,000 บาทเลยทีเดียว
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นได้จัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยติดต่อกันเป็นเวลายาวนานกว่า 30 ปีนะครับ ปีนี้ในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับทางสสปนนะครับและพันธมิตรธุรกิจท่องเที่ยวจัดงานในวันที่ 5-9 มิถุนายนที่ Challenger 1-3 เมืองทองธานี พบกับมหกรรมท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ในรอบปีนะครับ ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการขายการขายทัวร์และในเรื่องของการ จัดกิจกรรมเป็นเสมือนยกเมืองไทยมาไว้ที่นี่นะครับในแต่ละภูมิภาคนั้นเป็นการส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยว เป็นการ showcase ที่ใหญ่ที่สุดในรอบปี และมีการจัดกิจกรรมการแสดงต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแสดงจากกลุ่มประเทศอาเซียน และก็ในส่วนของ กิจกรรมจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ทั่วประเทศไทย ศิลปิน ทั้งใหม่และเก่านะครับ พบกันในงานนี้แน่นอน กิจกรรมในงานนี้นั้นมีกิจกรรมที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านนั้นไปร่วมกิจกรรมในงานเที่ยวฟรีมีจริง เป็นคอนเซปต์ที่เราทำให้เกิดการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดทั้ง 5 วันนะครับ จัดตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึงประมาณ 3 ทุ่มนะครับ เมื่อท่านเดินทางไปถึงนั้นก็สามารถรับพาสปอร์ตแล้วเดินทางไป ท่องเที่ยวในจุดต่างๆภายในงาน 22 จุด แล้วสามารถลุ้นรับรางวัล หลงรักประเทศไทยวันละประมาณ 1,000 รางวัลนะครับท่านที่พลาดจากรางวัลแรกสามารถลุ้นรางวัลที่ 2 เป็น รางวัลท่องเที่ยวนะครับใน 5 ภูมิภาคสำหรับโชคชั้นที่ 3 นั้นนะครับท่านที่ซื้อของภายในงาน รวมมูลค่าแล้วได้ 10,000 บาท สามารถที่จะไปลุ้นรับรางวัลโชคชั้นที่ 3 เที่ยวฟรีมีจริงสุดแสนคลาสสิกนะครับใน 5 ภูมิภาคท่องเที่ยวรวมมูลค่ากว่า 500,000 บาทครับ
เรียกได้ว่ามางานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยปี 2556 เพียงงานเดียว แล้วคุณจะรู้ว่าเมืองไทยยังมีความสวยงาม ความมหัศจรรย์ และเสน่ห์ที่รอให้คุณออกไปสัมผัส ซึ่งเชื่อว่าความมหัศจรรย์และเสน่ห์ของเมืองไทย จะทำให้คุณหลงรักประเทศไทยค่ะ
ต่อเนื่องมาที่โครงการนันทนาการนานาชาติเพื่อการท่องเที่ยวที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมนักฟุตบอลอาวุโสแถลงข่าวร่วมกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสชิงแชมป์โลกครั้งที่ 8 ระหว่างวันที่ 3-8 มิถุนายนนี้ณกรุงเทพมหานครเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติอย่างเป็นระบบตลอดจนสร้างภาพลักษณ์และปลูกฝังค่านิยมที่ดีกับนันทนาการเพื่อการท่องเที่ยวโดยกิจกรรมปีนี้ได้เชิญ 8 ชาติเข้าร่วมแข่งขันประกอบด้วยทีมชาติอังกฤษ สกอตแลนด์ ออสเตรเลีย อิหร่าน นิวซีแลนด์ สหรัฐอเมริกา ไต้หวัน และไทย พร้อมมอบสิ่งของให้เยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรม Football for Kids ณ สนามศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร ไทยญี่ปุ่น ทั้งนี้ยังเตรียมจัดกิจกรรมพาชมแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและศิลปวัฒนธรรมไทยอันทรงคุณค่า อาทิ การแสดงนาฏศิลป์ไทย การแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทย และการนวดแผนไทยให้เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติมากยิ่งขึ้น
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะสนับสนุนโครงการนันทนาการนานาชาติเพื่อการท่องเที่ยว เพราะว่านันทนาการนั้นค่อนข้างกว้างนะครับไม่ใช่เฉพาะฟุตบอลอย่างเดียว เกี่ยวกับเรื่องมวยไทย เรื่องนวดไทย เรื่องอาหารไทยนะครับ จะมีการแข่งขันวันที่ 3 ถึงวันที่ 8 นะครับ ก็ขอเชิญชวนชาวไทยนะครับ ไปให้กำลังใจกับทีมชาติไทย แล้วก็ไปร่วมเชียร์กีฬาฟุตบอลนานาชาติอาวุโส ซึ่งจะมีทั้งหมด 8 ประเทศด้วยกัน แล้วก็ขอให้เราเป็นเจ้าบ้านที่ดี แล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างมีมิตรไมตรีครับ
บรรยากาศงานแถลงข่าวเป็นไปอย่างคึกคัก โดยได้รับเกียรติจากนายสมศักดิ์เทพสุทิน ประธานสหพันธ์ฟุตบอลอาวุโสนานาชาติ ร่วมเป็นประธานในพิธี
กลับเข้ามาในช่วงหมาดอินเทรนด์กันนะครับพี่เอิร์ธครับ วันนี้มีนวัตกรรมใหม่ๆอะไรแปลกๆบ้างไหมครับ
โอ้โห มีประเทศหนึ่งนะคะ
ครับ
คือเวลาถ่ายรูปเนี่ยต้องยิ้มเข้าไว้
โดยที่นวัตกรรมของเขานะครับเขาจะสแกนรอยยิ้มครับถ้าใครไม่ยิ้มเขาไม่ถ่ายให้พอยิ้มแล้วเขาจะถ่ายให้แล้วเอารูปที่ว่านี้ไปติดบัตรไปทำพาสปอร์ตวีซ่าได้หมดเลย
โอ้ไปทำอะไรก็ได้
ที่ประเทศนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีไหมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเดนสุพีพงษ์พาณิชย์นะคะ ก็กลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ในช่วง Mart in Trend นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะ นำเรื่องสนุกสนานนะคะมาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเนี่ยเพื่อนฉันเองเนี่ยบอกว่าเขาไปเที่ยวเปรูมาเขาบอกว่าเอ๊ะเปรูนี่ก็เป็นประเทศที่มีอะไรกิ๊บเก๋นะคะเพราะว่าเขามีแคมเปญพิเศษให้กับประชาชนชาวเปรูเขาบอกว่าอยากให้ประชาชนส่งยิ้มให้กัน อยากให้ประชาชนมีความสุขด้วยรอยยิ้มทางโค้กก็ไอเดียดีนะคะโคคาโคล่าโค้กนี่แหละเขาก็เลยทำตู้พิเศษก็เหมือนตู้ vending machine ก็คือตู้ที่เรากดเอาน้ำเนี่ยนะคะก็ใช้วิธีการให้ลูกค้าและประชาชนที่ผ่านเข้ามาในตู้เนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายรูปแต่เขามีเคล็ดลับค่ะเขาบอกว่าถ้าใครไม่ยิ้ม กล้องจะไม่ทำงาน ซึ่งก็เป็นตู้ง่ายๆอย่างนี้นี่แหละใครยิ้มปุ๊บตู้ก็จะทำงานทันทีเพราะตู้เขาก็จะมีความสามารถพิเศษเนื่องจากว่าแคมเปญนี้ใครไม่ยิ้มก็ไม่สามารถที่จะได้รับรูปสวยๆของตัวเองนะคะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นไอเดียดีแต่ยังไม่จบเท่านั้นนะคะเขาบอกว่าใครที่ยิ้มแล้วเนี่ยรูปที่ออกมาก็เหมือนเป็นสติ๊กเกอร์เก๋ๆที่เราถ่ายรูปกันที่เห็นกันอยู่แต่เอามาทำเป็น ID card ได้ก็เป็นรูปมาติดบัตรประชาชน อยากจะบอกเลยนะคะว่าแหมคนไทยเสียโอกาสเพราะว่าคนไทยเนี่ยเห็นแต่ละคนสังเกตไหมคะบัตรประชาชนที่เราถืออยู่เนี่ยบางคนก็หน้าหงิกหน้างอไม่กล้ายิ้มแต่นั่นเองเนี่ยก็เคยขอนะคะเคยเข้าไปที่ เขตนะคะเขตนี่เองเขตที่ฉันอยู่แล้วก็บอกว่า แหม อยากทำยังไงบัตรประชาชนมันต้องอยู่กับเรานานนานขออนุญาตอมยิ้มหน่อยได้ไหมคือแบบว่าเขาไม่ให้ยิ้มเห็นฟันหรืออะไรเราก็ไม่ทราบเพราะว่าบัตรราชการเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องหน้านิ่งๆแล้วเดนเป็นคนที่แบบว่าหน้าเนี่ยถ้าไม่ยิ้มก็จะเป็นคนที่หน้าดุเราก็เลยอมยิ้มเล็กๆก็เลยมีความรู้สึกว่าแหมถ้าเราเป็นชาวเปรูก็คงจะมีความสุขนะคะเพราะว่าสามารถที่จะเอารูปที่มีสติ๊กเกอร์ของเราเนี่ยแล้วมีรูปยิ้มเนี่ยเอาไปใช้ติดใน ID card ก็คือบัตรประชาชนก็เป็นโครงการHappy ID นั่นก็อยากให้โครงการนี้นะคะเข้ามาอยู่ที่เมืองไทยเร็วๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนไทยรู้สึกแหมจากสยามเมืองยิ้มเนี่ยเริ่มยิ้มยากกันแล้วก็เริ่มมีปัญหากันทางสังคมนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหันหน้ายิ้มให้กันแล้วก็เอาโครงการนี้นะคะมาช่วยเตือนสติให้คนไทยเนี่ยยิ้มกันเยอะๆยิ้มกันเข้าไว้นะคะว่าอย่างน้อยเนี่ยเอนไซม์ที่มันทำให้เรายิ้มเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่แก่และก็ เป็นคนที่มีชีวิตที่สดชื่นใครๆก็อยากเจอคนที่ยิ้มเก่งๆนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่เราจะนำสิ่งที่เรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้ Mart in Trend ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับรายการ iLife ต้องขอขอบพระคุณโรงแรมวินเซอร์สวีทสุขุมวิท 20 มาในที่นี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณ
ดิฉันเอิร์ธสายสว่าง
ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์เวลา 17:30 น.โดยประมาณทาง TNN 24 กับรายการ
I like
iLife รายการที่ทำให้คุณถูกใจเป็นคนทันสมัยและไม่ตกเทรนด์ในทุกๆด้านครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ